การติดตั้งฟอนต์ภาษาไทยใน Corona SDK คือการคัดลอกไฟล์ฟอนต์ TTF ไปยังโฟลเดอร์ Resource ของโปรเจกต์ Corona SDK ของคุณจากนั้นเรียกใช้ฟอนต์นั้นในโค้ดของคุณโดยอ้างอิงจากชื่อไฟล์ฟอนต์ ขั้นตอนการติดตั้งฟอนต์ เตรียมไฟล์ฟอนต์ภาษาไทย ดาวน์โหลดไฟล์ฟอนต์ภาษาไทยที่ต้องการ เช่น TTF สร้างโฟลเดอร์ Resource หากยังไม่มีให้สร้างโฟลเดอร์ชื่อ Resource ไว้ใน Directory Project Corona SDK ของคุณ คัดลอกไฟล์ฟอนต์คัดลอกไฟล์ฟอนต์ภาษาไทยที่คุณเตรียมไว้ไปไว้ในโฟลเดอร์ Resource ที่สร้างขึ้น เรียกใช้ฟอนต์ในโค้ด Corona ของคุณให้ใช้ฟังก์ชัน Display New Text หรือ Text Font เพื่อกำหนดฟอนต์โดยระบุชื่อไฟล์ฟอนต์โดยไม่ต้องใส่ TTF เป็น argument ตัวอย่างโค้ด โค้ด Local Mytext Display New Text ข้อความภาษาไทย 100 100 Resource mythaifont.ttf 24 ถ้าไฟล์ mythaifont.ttf อยู่ในโฟลเดอร์ Resource คุณสามารถใช้ mythaifont เป็นชื่อฟอนต์ได้เลย Local Mytext Alternative Display New Text ข้อความภาษาไทย 100 200 mythaifont 24 ข้อควรจำ ให้แน่ใจว่าชื่อไฟล์ฟอนต์ในโค้ดตรงกับชื่อไฟล์ที่คุณคัดลอกเข้าไปในโฟลเดอร์ Resource หากคุณใช้โปรแกรมแก้ไขโค้ดที่รองรับการเติมคำอัตโนมัติ อาจช่วยให้คุณพิมพ์ชื่อฟอนต์ได้ง่ายขึ้น